สวัสดีครับ พบกับบอลทางช่อง BP CALADIUM นะครับ วันนี้วันหยุดนะ บอลมาอัปเดตบอนสีให้อ่าทางช่อง บี พี ได้รับชมนะครับผม นี่ต้นนี้น้องมีอ่าเป็นลูกไม้นะครับ ผมเป็นลูกไม้นะ แม่เขาเป็นดารุมะนะครับ ยิ่งโตยิ่งแบบหน้าชมพูมากนะครับ แล้วก็สีสวยมากเลยนะครับผมแล้วก็ลายเขาจะเป็นดำป้ายแดงนะครับผมอันนี้สยามนฤมิตนะ อันนี้ก็เป็นลูกดารุมะอีกอีกต้นหนึ่งนะครับผมนะนี่นะครับนะสนใจบอนสีบอลติดต่อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สอง เจ็ด ห้า สอง นะ ไอ ดี ไลน์ Blackball เก้า นะครับผมนะพิกัดสวนบอลอยู่ตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับผมไหนในคลิปนี้มีมาแบ่งอะไรบ้างนะครับ มารับชมกันนะครับ ต้นนี้นะครับนี่บอนบอนแลหน้าแดงๆนะครับ บอลให้ดูก่อนนะครับต้นนี้น้องมีชื่อว่าจันเจ้านะครับผมจันเจ้าเนี่ยสวยมากนะครับผมนะแต่อันนี้คือล้นกระถางกระถางห้าแล้วนะครับ น้องโตโตไวอยู่นะครับ น้องโตไวนะต้นนี้สวยมาก หน้ากัดแดงเลยนะครับผมนะ หน้านี้ไซส์นี้นะนะบอลขออยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับ สองพันหกร้อย บาทนะ หน้าแดงๆไม่ค่อยมีมาแบ่งนะครับผมน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเก็บไว้ตั้งแม่กันนะนะครับ ที่บอลเห็นนะ ส่วนใหญ่เขาจะเก็บไว้ตั้งแม่ อืมแล้วก็มีต้นนี้นะครับ มีอันนี้อันนี้ อันนี้เป็นแสงจันทร์นะครับ นี่บอลให้ดูก่อน แสงจันทร์ อันนี้ใบใหม่นะครับ ด่างนะครับ แต่แบบแดดแรงมากๆนะครับ ผมสีกัดแบบสวยมากนะครับ อยู่ในกระถางห้านะครับต้นนี้บอลแบ่งอยู่พันสามห้าสิบนะครับนะหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบนะ ต้นที่หนึ่งนะ อ่า มีอยู่สามต้นนะ อันนี้ต้นที่สองนะ นี่ ต้นที่สอง อันนี้จะเห็นด่างป้ายเยอะมากนะครับ ต้นที่สองนะ สวยมากนะครับ แสงจันทร์นี่คือเป็นไม้ที่เล่นได้อีกนานเลยนะครับผมนะ เพราะไม้เขามีเอกลักษณ์ชัดเจนมากนะครับ นี่ต้นที่สามนะ มีอยู่สามต้นนะครับผมนะ มีอยู่สามต้น ใครชอบต้นไหนก็ อ่า เลือกได้เลย เลือกได้เลย มีอ่าแจ็คแดเนียลต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับ ต้นใหญ่นะครับ ใบนี้จะทิ้งได้นะครับผม เป็นใบเบี้ยนะ อันนี้ไปขึ้นกระถางแปดได้เลยนะครับผม แจ็คแดเนียลนะ นี่ไซส์นี้ขออยู่ที่สองพันนะครับ ขออยู่ที่ สองพัน นะ แจ็คแดเนียลนะครับ เป็นไม้ทำยากอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะ ติดตลาดนะครับ เป็นบอน rare นะครับ แจ็คแดเนียลนะ นะ เป็นไม้ rare นะครับผม เป็นไม้ rare นะ ที่เอามาแบ่งนะครับผม นี่ สนใจบอลติดต่อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สอง เจ็ด ห้า สอง ไอ ดี ไลน์ Blackball เก้า นะ นะ วันนี้มาปล่อยไม้กันนะ อันนี้เป็น Sunset Sky นะครับ หน้าส้มฉ่ำมากนะครับ หน้าส้มฉ่ำมาก แต่อันนี้คือใหญ่มากแล้วนะครับผม ต้นใหญ่เลยนะครับ ใครอยากแบบเลี้ยงแบบรอดแน่ๆ คือต้องต้นนี้เลยนะครับผม สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทสำหรับ Sunset Sky นะ นะ บอลยังไม่มีเวลาเปลี่ยนกระถางใหม่นะ ปกติไม้จะต้องเปลี่ยนกระถางขึ้น ขึ้นเป็นกระถางแปดหมดแล้วนะ เนาะ อันนี้บับเบิลบีนะครับสวยมากต้นใหญ่ๆนะนะสามร้อยบาทนะครับบับเบิลบีนะอันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะแบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับบับเบิลบีก็เป็นไม้ที่ที่ชอบนะครับเป็นไม้ตัวโปรดอีกตัวหนึ่งเลยนะเป็นไม้โปรดของบอลนะครับ นะเม็ดสวยอ่ะบับเบิลบีอ่ะเนี่ยอันนี้คือตั้งแม่นะครับผมเม็ดสวยมากนะครับเม็ดสวยเลยนะครับแล้วก็มี บอลมี ทองขวัญเมืองนะครับทองขวัญเมืองเขาจะเป็น หน้าน้ำตาลอ่ะยิ่งแตกใบใหม่ยิ่งสวยอ่ะต้นเนี้ยมันสวยมากนะครับหลอดใหม่มาคือกระดูกแดงแป๊ดเลยนะครับนี่ ทองขวัญเมืองนะครับ คือต้นเนี้ยสวยมากนะครับแล้วก็เป็นต้นใหญ่แล้วนะครับบางขายอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับทองขวัญเมืองหน้าน้ำตาลนะปกติเขาจะไปเห็นกันก็คือหน้าเขียวๆนะครับหน้าที่เป็นสีเขียวนะ นะแล้วก็มีอึ่งสยาม เนี่ยน่ารักสุดๆนะใหญ่กว่าต้นแม่ที่มันตั้งอีกนะคืออันนี้คือล้นกระถางห้านิ้วไปแล้วนะครับอึ่งสยามต้นเนี้ยนะนะต้นเนี้ยขออยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทนะคือลายน่ารักมากเนี่ย มันให้ดูเลยว่าลายเขาน่ารักนะ นี่ต้นนี้อึ่งสยามนะครับ มันมีเพชรบูรณ์ที่น่าจะแผงด้วยนะเนี่ยเพชรบูรณ์นะแต่บอลเป็นไม้หน่อนะเดี๋ยวบอลขอดูก่อนนะบอลเก็บไว้นะครับ อันนี้เป็น อ่าเกสรภูมิรินนะครับตักเป็นกระดูกแดงนะเป็นกระดูกแบบแดงลมพัดแรงมากนะครับวันนี้วันนี้เหมือนจะกลับมาหนาวอีกอีกอีกวันหนึ่งนะครับกลับมาจันทร์นี่นะต้นนี้บอลแบ่งอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะเพราะว่ากระดูกเขาแดงมากเลยนะครับเนี่ยกระดูกเขาแดงนะเขาตั้งกับต้นแบบ อ่าที่บอลมีตั้งแม่อยู่นะต้นใหญ่อะกระดูกเขาจะไม่ค่อยชัดเหมือนเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมคือแตกต่างกันแบบเนี่ยต่างกันเลยนะครับผมแต่อันนี้ต้นใหญ่ขออยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคือเป็นไม้ไซส์ใหญ่มากนะครับ นะเดี๋ยวมาดูกันตู้ต่อไปนะครับผมนี่อย่าบอลพา มาดู เป็นกระถางสี่แต่อันนี้คือไม้กระถางแปดนะเอ้ยกระถางห้าขอโทษทีครับกระถางห้าเดี๋ยวบอลพามาดูกระถางสี่นะครับ กระถางสี่ก็ยังพอมีแบ่งนะ <coughs> ตู้นี้ อืม นะครับ ตู้นี้มันมีออปติมัสนะ คือ ออปติมัสนี่นะครับออปติมัสหูยฉ่ำมากนะครับ ต้นนี้นะสามร้อยแปดสิบบาทนะครับออปติมัสนะ หน้าฉ่ำมากอ่ะต้นเนี้ย ออปติมัสหน้าสวยมาก นะครับอันนี้เป็น อุทยานหลวง นะครับมันให้ดูก่อนนะแต่มันมีขอบใบเป็นสีน้ำตาลนะครับผมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าโดนแดดแรงหรือเปล่านะ นะครับก็เลยเป็นแบบติดน้ำตาลมานะครับนะมันแบ่งอยู่ที่ต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะอุทยานหลวงราชนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะ อ่ามีเจ้าจันเพนนะครับ นี่เจ้าจันเพนหน้าน้ำตาลนะครับสามร้ ร้อยห้าสิบบาท ป้ายเหลืองนะครับนี่ ป้ายเหลืองทุกใบนะครับนะสามร้อยห้าสิบบาทนะ ราคาจับต้องได้แล้วนะ รีบคว้ารีบคว้านะครับผมช่วงนี้ก็คือตั้งแม่ได้เลยนะ เก็บไว้ตั้งแม่กันนะครับ อันนี้เป็น นพรัตน์จรัสแสงนะ ดาราเอ้ยดาราประกายแสง นะครับ ยิ่งโตเขาจะยิ่งสวยนะครับ ดาราประกายแสงนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยนะครับ ดาราประกายแสงนะนะครับ โตมาเขาจะไม่เหมือนดารานพรัตน์นะ ถ้าใครเคยเลี้ยงอยู่นะครับ ดาราประกายแสงเขาจะเป็นอีกหน้าหนึ่งเลยนะครับผมนะ เดชชัยศรี โอ้โหรอดใหม่มา ฉ่ำบ้งมากๆนะครับนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เดชชัยศรีนะ เดชชัยศรีคือ ฟอร์มเขาสวยนะครับ เป็นไม้ที่ฟอร์มให้ฟอร์มสวยมากๆนะครับผมสำหรับเดชชัยศรีนะ มีอ่าเก้าแต้มต้นนี้เอาไปแปดสิบบาทพอนะครับ แต่มีปิดติดเหลืองนะครับ นี่มาให้ดูก่อน ป้ายแดงนะครับ ต้นนี้เอาไปแปดสิบบาทนะ น่าจะจัดเขายังเป็นร้อยหลายร้อยอยู่เลยนะครับผมนะ หลายร้อยนะ กาคาพริกนะ นี่ นะ กาคาพริกขอร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขอร้อยห้าสิบบาทนะ กาคาพริกนะ มีใคร ชอบบอลแลมั่ง นะ คอนมูลนะครับ บอลว่าจะแบ่งนะออกไปที่สวนสี่ต้นแล้วนะครับ ที่ปิดไปนะ คือเป็นติดน้ำตาลอย่างเงี้ยเลยนะบอลให้ดูก่อนนะเนี่ย นะครับ คอนมูลนะครับผมนะ นะ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่ทำยากมากๆนะครับ แต่ก็อ่าให้ลูกสวยด้วยนะครับ คอนมูลนะ นี่ ใบกลมๆบอลแลนะครับ ผมเป็นบอลแลนะ ต้นนี้บางขออยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย นะครับ ไม้มีจำนวนน้อยในตลาดนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอคนโพสต์นะครับสำหรับคอนมูลนะ นะ อันนี้เป็น ลูกไม้สวนพิพัฒน์พงศ์นะครับผมนี่ นะครับ ต้นใหญ่ๆ สวยๆอย่างนี้นะ ต้นนี้ขอ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับนะ เก็บได้เก็บเลยนะครับผมอันนี้พุ่งแล้วนะ หลอดใหม่ก็ออกมาสวยเลยนะครับ ต้นนี้นะเนาะ นี่ นะครับ สวยมากเลยต้นนี้นะ ก็มี อ่ากุด กุดไนท์ อ่าเผื่อใครชอบนะครับ เพราะว่าถ้าบอลอัพกระถางแล้ว น่าจะเป็นอีกราคาหนึ่งเลยอะเผื่อใครชอบต้นเนี้ย กุดไนท์หน้าฉ่ำๆนะ นะไซส์นี้บองขออยู่ที่พันหนึ่งนะครับหนึ่งพันบาทนะหนึ่งพันบาทนะ มีต้นเดียวด้วยนะครับผมอันนี้อยู่ในกระถางสี่นะนะถ้าขึ้นเป็นกระถางห้ากระถางแบบมันจะโตไวมากเลยนะครับผมนะสำหรับกุดไนท์นะต้นนี้ขอหนึ่งพันนะหน้าสวยมากนะครับนะมันชอบหน้าไม้ที่แบบอ่าฉ่ำๆนะครับ หน้าไม้ที่มันฉ่ำๆนะมีหลายต้นนะมีหลายต้นที่ช่วงนี้ก็คืออากาศสวิงเหมือนกันนะวันนี้ก็อยู่ดีๆก็เย็นนะครับ ที่ปทุมนะ อยู่ดีๆอากาศก็เย็นนะมาดูตู้นี้ มาดูตู้นี้นะบอลมีอ่าต้นนี้ให้ดูก่อนนะครับว่า คือน้องสวยมากนะครับสำหรับทองสยามนะครับทองสยามอันนี้บอลบอลคัดนะ คือต้นจริงกับในกล้องนี่คือแบบโหต้นจริงจะสีสดๆหน่อยนะครับนะอันนี้คือเป็นลายที่สวยนะแล้วบอลก็อ่าเก็บนะครับนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับทองสยามนะนะเป็นหน้าที่แผงออกมาจากหน้าปกตินะครับผมนะเนี่ยเป็นหน้าที่แผงบอลให้ดูก่อนนะปกติทองสยามเขาจะเป็นหน้าไม่หน้าไม่ใช่หน้าแบบนี้นะเขาจะเป็นสีทองทองนะเนี่ย นะครับต้นละร้อยห้าสิบบาทนะทองสยามนะครับเผื่อใครชอบนะครับมีแผงเขียวด้วย แผงเขียวก็ให้ราคาเดียวกันไปเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแผงเขียวก็มีน้อยในตลาดนะไม่ค่อยมีคนเก็บนะ นะ นี่นะครับมันไม่ค่อยมีคนมาโพสต์ขายนะครับผมเพราะว่าเหมือนเขาจะไปทำฟอร์มกันก่อนนะเนี่ย นี่นะครับ บอลเอาแค่ร้อยห้าสิบบาทนะทองสยามแผงเขียวนะครับผมเผื่อใครเผื่อใครชอบนะก็ มีมาแบ่งนะ อันนี้ขอ นี่ หอคำหลวงนะครับนี่หอคำหลวงนะต้นนี้ขอสองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทนะหอคำหลวงนะ นะเป็นบอนที่มีเสน่ห์มากๆนะครับหอคำหลวงนี่คือ เป็นอีกบอนหนึ่งที่แบบว่าขายดีนะครับขายดีนะมีพวกใบลูกตาลนะแต่เขายัง รอฟอร์มอีกนิดนะครับปราสาทพวกปีศาจแดงใบลูกตาลนะที่สวนก็มีนะครับแต่ก็คือฟอร์มเขายังยังไม่ได้บอลก็เลยยังไม่ได้ปล่อยนะอืมให้ดู พิกกี้พิงค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะ นะครับกับใบลูกตาลใบลูกตาลบอลปิดไปหมดเลยนะรอบที่แล้วกับพิกกี้พิงค์นะนี่ใบลูกตาลเขาจะเป็นสีแดงพิกกี้พิงค์เขาจะเป็นใบลูกตาลเหมือนกันแต่เขาเม็ดชัดนะครับเนี่ยเม็ดชัดแล้วก็ลายชัด นะครับต้นนี้บอลขอสามร้อยนะครับผมขอสามร้อยนะ นะพิกกี้พิงค์มีแบ่งหนึ่งต้นนะครับมีแบ่งหนึ่งต้นนะ น่ารักน่ารักนะ ยังไงบอลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับสนใจต้นไหนก็โทรสอบถามมันได้เลยนะครับผมนะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สอง เจ็ด ห้า สองนะครับ ไอ ดี ไลน์ Blackball เก้า นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะอย่าบอลมาอัปเดตให้ในคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ